ตอนนี้แอดอยู่บริเวณย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มาดูการทำงานของรถจักรนะครับ หลายๆ รุ่นหลาย ๆ แบบนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นงานเตรียมหินนะครับ โกยหินออกนะครับ เพื่อเตรียมวาง แนวทางรถไฟนะครับ ในโครงการรถไฟทางคู่นะครับ สายใต้นะครับ ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งงานกันนะครับ ตอนนี้มีเจ้า FB-01 นะครับ หรือว่าเจ้า Ford L 9000 นะครับ นี่นะครับ FB-01 หรือว่าเจ้า Ford L 9000 ตัวที่สำหรับเชื่อมรางรถไฟนะครับ จอดรออยู่นะครับ นี่อยู่ในขั้นตอนของการ ปรับหินนะครับ เพื่อจะทำการวางไม้หมอนนะครับ หรือว่าหมอนคอนกรีตนะครับ ย่านนี้ก็เป็นย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ที่มีประแจอยู่บริเวณนี้ทั้งหมด 21 ตัวนะครับ ก็ถือว่ามากเลยนะครับ 21 ตัวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าทางรถไฟจะมีที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีทางประธานแล้วก็ทางหลีกทางที่2นะครับ แล้วก็มีทางที่3 4 5 แล้วก็มีจอดซ่อมบำรุงอีก 3 ทางนะครับ รวมเป็นทั้งหมด 8 ทางเลยนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์นะครับ จะมีทางหลีกทั้งหมด 7 ทางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีทางประธาน 1 ทาง แล้วก็เดี๋ยวจะมีทางประธานเพิ่มเป็น 2 ทางนะครับ ก็คือขาล่องกับขาขึ้นนะครับ นี่ครับบริเวณ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่เตรียมที่จะปรับหินเพื่อวางทางเพิ่มนะครับ วันนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ คอยรับชมการทำงานของโครงการรถไฟทางคู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หนองปลาดุกชาแนลครับ